นั่งแบบนอนกันจะถ่ายรูป
อิหยัง ไม่ถือกเส้นเด้าดอก มาบอกคนเฮ็ดบ่เป็นไปเฮ็ดมื้อ
มียายหนึ่งอยู่นี่เพิ่นมานวดหมอนวด มานวดให้แม่สุภาพอยู่
ในบ้านนี่บ่
เออแล้วนวดให้แม่สุภาพอยู่เมื่อคืน
เออแม่นมาบ้านน่ะ
มันมียานวดอย่างดีเด้
เมื่อวานที่มานวด
เอาอันไม่ใช่สามวันมันมีไทบ้านนวดดูเด้
มีคนนวดอยู่นะ
เมื่อวานมันนวดให้แม่สุภาพอยู่
แล้วนวดเมื่อคืนนี่นวดให้แม่สุภาพ
เมื่อวานเมื่อวาน
วันนี้เขากำลังถามหมอเขาพี่น้อง หุงข้าวอ่อนกันแล้วหุงข้าวแข็งแล้วกันแล้วเอามันสิเป็นแบบนี้อีกมันอยากได้ข้าวหยังเอา
มันสิเป็นข้าวเมีย
ข้าวไรเบอร์รี่
ได้ยินบ่มันเป็นข้าวเมียมันมันใจลอยเดี๋ยวนี้มันใจลอย
ข้าวไรไรเบอร์รี่
อืม
เออมันใจลอยตอนนี้เจ้ารู้จักบ่
บอกกันนะแม่ซ้ำ อืม
จ้า
เดี๋ยวจะได้ยกกระสอบเองเดี๋ยว
มันใจลอยเพราะหยังใจลอยคิดนำผู้บ่าวเดี๋ยวนี้
เอาอันข้าวข่อยเสียทิ่มมื้อละห้ามื้อละห้าลิตร
เอาคักๆเอาคักๆ
ปกตินี่มันมันมันตอนแรกมันหุงข้าวให้เจ้ามันหุงอันนั้นดีอยู่แม่นบ่
เออ
มาหลังๆนี่แม่นบ่เออมาหลังๆนี่แสดงว่ามัน
อืม
อ้ายช่วยเขาแน่เขาว่าไอ้ข่อย
ใจลอย
บัดนี้ข่อยว่าอั่น
เออ
ข่อยว่าอั่นไปอันนี้นำแม่บ่ไปไปรถนำบ่ไปขี่รถนำบ่สะดวกสบาย
เออ
ไปซื้อของนำหยังนำ
โอ้
บ่ไปบ่อยากไปเป็นอันนั้นอันนี้
โอ้ยสร้างเว้าเนาะ
ห่าลางมื้อ
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้นั่งรถข้างรถซูเฟอร์รถมานั่นเพิ่นก็ได้ซอก
มื้อนี้เด้อซื้อผัดเอง
อืม
หา
มื้อนี้น่ะ ซื้อผัดเอง
ห่าลางมื้อบ่ได้ขายฮอดกันบ่ได้เก็บฮอดของ
คุณนุ่นคุณ คุณนุ่นที่ได้ยกยก
ฟ้าวแล่นขึ้นไปอันนั้น
ยกกระสอบเองมื้ออื่นนี่ถ้าเบิ่ง
รถบัสพู้นแหมย้านแต่บ่ได้ไปรถบัสแหมนี่แหม
พอทีนี้ไปแล้วบัดนี้เขาบ่อยู่แล้ว
นี่แหม
ทีนี้อยู่วงพุ่มพวงเหรอ
โอ้ย เจ้าฮู้เวลากูเฮ็ดคลิปเนาะคันฮู้เวลาแล่นมาใส่เข้าคลิปกูโลด แล้วก็มาแกล้งกูด้วยนี่
นั่น ว่าให้เจ้าอีกแล้วอ้าย
ซอกหาตัวยากเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันว่าลูกสิไปก่อนเด้อแม่ฉันไปไสฉันลูกสิไปอัน อันหาผู้บ่าวก่อนเอ้าลูกมีผู้บ่าวตอนใดซั่นดอก
อืม
อย่าถิ่มแม่เด้อซั่นดอกบ่ถิ่มดอกแม่ฮักคือเก่าบ่บ่ถิ่มบ่ถิ่มซั่น
อืม
เดี๋ยวนี้ลงรถบัสแทบบ่บ่ทันพอห้องบ่ <coughs> จับสาดจับหมอนลงสาด รถจอด โชเฟอร์ก็งงกับข่อยจักมันลงมันได้ใส่ยามใดข้อยก็ว่ามันมาอยู่พี่นำเจ้าลางเทื่อมามาก็บ่เห็นบัดนี้
อืม
ป๊าด
บ่ยสิมาอยู่นำข่อยจั่งใดห่าลางมื้อข่อยตั้งร้านแล้วข่อยจัดหยังเรียบร้อยแล้วมีแต่สิขายจั่งย่างโก๊ยๆมา
ให้ลูกสาวข่อยตอนนี้มีผู้บ่าวตั่วเดี๋ยวนี้
บอกคักๆเด้อเวลานี้จะเจอของจริงเอาคักๆ
อะไรก่อ หันหน้ามากันดู
บอ
หันหน้ามาเข้ากล้องดู
สาวลูกสาว
บอเข่า
สวยๆดูนี่
ข่อยมีผู้บ่าว
บอ
เดี๋ยวเอาทิ้งเลย
บอเข่าแม่รังแกลูกไหม
เออ
แซ่บป่ะพี่น้องแซ่บป่ะนี่
เพิ่นน่ะมีขนมกินอยู่พุ่นน่ะเออ
คือปลาหมึกอะไรเนี่ย
เอ้ยมาเขินเขินแก้เขินบ่นี่
บ่เขินค่ะ
แม่กินนำแหน่
เป็นยังบ่เปลือง
ได้กินดู
เร็วแม่กินอันหนึ่ง
เอามามึงหักกูบ่
เร็ว
บ่หักอมอม
บ่ มา
เขียวแม่งเห็นบ่นี่
อมได้อยู่จะได้เบาๆดู อมไปแล้ว
<laughs>
ไอ้อมไหลยิ้มมันบอกอมไหลยิ้ม
สั่น นี่แม่ต้องกินอันนี้
กินไหน
นี่
ไหน
ยาโรคประสาทนี่ เอาอีหลีพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ไปหาหมอมาไหม
กูบ่ได้เป็นลูกแขนตายคือมึง
ยา ลดอาการปวดเส้นประสาทอักเสบนะ
<laughs>
ไข่มากไม่สู
มันมาวับ <coughs> บัด
นั่นแหละนั่นแหละเวรกรรมนี่พี่น้องเวรกรรมนี่ที่ไปแล้วมันที่ไปแล้วนี่เวรกรรมว่าให้ลูกว่าให้เต้าแบบเอ้ย
มันว่ามาผัดข้าวเฮานำเฮาจนได้แขนลอย
โอ้ยว่าไปโดนที่ก็คักที่แจกยะ
บอกว่าผมมีลูกสาวเดี๋ยวข้อยตายพอดีผมมีลูกสาว
เราไปใส่ล่ะ
สาวข้อย
เอาคือไปน้ำแน่
สาวข้อย
เอามาข้าวส่งนั่นนี่ผู้บ่าวขันยกเขาสิยกหม้อน้อยจะคงยกหม้อใหญ่เด้อเข้าอ่ะ
อะไรก่อน
เขาสิยกหม้อน้อยไปจะเอาหม้อใหญ่ไป
อืม อืม
อืมสำนั่น
เฮ็ดงานเบาก็ได้ค่าค่าแรงเบาก็เท่านั้นล่ะ
บอกเกี่ยวค่ะเซ็นสัญญากันแล้ว
บ่ได้เซ็นค่ะ
เซ็นค่ะ
อืม สัญญาอิหยัง
ข้าววันละสองกล่อง
<coughs> สัญญาก็เป็นเจ้าของเป็นคนตั้งเองเฮ็ดเองเบิดแหม
บ่ค่ะบ่เกี่ยว
สัญญาแหมเอา
บ่เกี่ยวค่ะ
บ่ได้ว่าเออบ่ได้ปรึกษาจักเม็ด
บ่
<coughs>
บ่เกี่ยวค่ะ
สัญญาเอาบ่เกี่ยวจังไดสัญญาของเป็นคนตั้งเองคิดเอง
คิด คิด คิดเป็นวันพ่อไม่คิดเป็นงานวันละร้อยห้าสิบ
อุ๊ยวันละร้อยห้าสิบพะนะ
สามวันสามร้อยห้าสิบอันเก่าอีกสองร้อยห้าร้อยห้าสิบต้องได้เงินมื้อนี้น่ะห้าร้อยห้าสิบ
อันเก่าอิหยังอยู่ไส
อาจารย์มันดิมันดิสองร้อย
บ่ได้จ่ายตัวค่ะขายของบ่ได้
บ่เกี่ยวค่ะ
ขายขาดทุนตัวค่ะ
บ่เกี่ยวค่ะจ่ายคือเก่าค่ะในเมื่อลงมือเฮ็ดแล้วต้องจ่ายค่ะ
อืม บ่ได้บ่ได้
จะถือถือฟ้องค่ะ
ถ้าฟ้องโลด
ฟ้องค่ะ
ฟ้อง <coughs> ฟ้องปวีณาเลย
ที่ฟ้องค่ะฟ้องอีหลีค่ะ
อัน
ไม่ได้ไม่ได้บ่ยอมนะคะ
ขายขายสิมาเอาอันค่ามื้อละสองร้อย
บ่เกี่ยวค่ะ
ของแม่นเฮาตั้งของเฮาเป็นคนตั้งเฮาเป็นคนลงเป็นคนจัด นี่แหม
บ่เกี่ยวค่ะ
หันมาข่อยซอยหมูไว้ท่าข่อยเฮ็ดหยังไว้ท่าเฮ็ดแล้วแล้วจังย่างเข้ามา
เอาเขาไปเห็นงานไหมเขามีงานอยู่ไหม
เนี่ยแต่เว้นคือบ่มาเฮ็ดซอยเฮาซั่น
เจ้าตั้งรักกี่โมงมาพูดหกโมงสามโมงแรงสี่โมงแรงมันจะมาอย่าง
บ่กูเห็นส่ำนี้กูเฮ็ดแล้ว
เว้ย
ของเจ้าของกูก็ถามว่าอันเวลานั้นลงขนลงนั้นไดค่ำพะนะเออซัวซัวค่ำ
บ่ค่ำเดี๋ยวนี้มันสี่โมงห้าโมงคุณลงคนน่ะนะ
ซัวค่ำก็แล้วหรอกเฮาก็วางศีลบ่ล่ะ
มันเราดูดูเนาะ
มื้อนี้วันเสาร์บ่
เสาไม่แล้วเขา
มื้ออื่นวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์ขากลับสิไปแวะบ้านเมียลุงเด้ไปงานศพ
แป๊บเนี่ย
ก็อยากไป
ไปกินทานนำเพิ่น
ไปน้ำเน
เขาก็อยากไปนั่นอยู่
อยากไปอยู่ด้วย
ไปมันคือบ่มีโอ้ใส่
ได้แล้วนี่
ฝากไปก็ได้
เศร้ามีรอยให้ลูกดีดีแต่อีหยังดอก
อืม
มีฟ้องปวีนาอยู่
สิมาตั้งกฎเองกันนั่นเรียกเองลอกเองเออเองเบิดกูก็ทุกข์ตายซะแล้วข้าวสองข้าวมื้อละสองกล่องกล่องละห้าสิบบาทเนาะแม่นบ่ซั่นก็ไปร้อยหนึ่งแม่มันยังมาเอาค่าแรงอีกตายตัวกินเจ้าของบ่ได้มาดิเอาไปให้เขานั่นมี
เกี่ยวค่ะ บ่เกี่ยวค่ะ
กินแต่เจ้าของบ่ได้มาดิเอาไปให้เขานั่นแม่
ได้ได้จ้างต้องเลี้ยงลูกน้องค่ะ
เลี้ยงลูกน้องมึงเป็นลูกน้องแต่เขาบ่เป็นลูกน้องกู
เอาบ่เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวจ้ะเขาเป็นหยังกับมึงเอากูจังสิเลี้ยงเอา
บ่เกี่ยวค่ะ เป็นหมู่
หมูดิหมูเหรอเอาหมูดูเอาดีๆดู
ต้องข่าวเป็นจังกันสู
มึงเว้าตรงๆเลยเอากูจะหนีออกคลิปแล้วกูจังสินั่นเนาะอย่าซ้ำเป็นบ่
เออ
เออเอา
เป็นหมู่
หมู่แบบไหน
แน่ หมูบ่ได้เกี่ยวกับมึงหมูเขาบ่ได้มาเฮ็ดหยังซอยมึง
คิดอยู่ด้วยล่ะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เดินไปเดินมานี่แหละ
เอ้ยเขาไม่ให้กำลังใจเนี่ยกูบ่ปากหยามดอกแต่กูเอิ้นมาให้กันไล่เขาหนีแหมอาย
เออเออเขาไม่เคยหยาเขาไม่เคยมา
อืมปากกวดใจคิดถึงดีใจเพราะตายแล้วหุ่มๆแล้ว
โอ้ โอ้ย
เอ้ย
ทำเป็นนั่นนั่น
มื้อหน้าน่ะมื้อหน้านี่ด้าโอ้แต่ก่อนมันก็ได้ติดกับแม่นะ
อ้าว หวัดดีเด็ดซอบพอดีเลยมีธุระคุยคุยด้วยมีเสียดิ
อยู่ได้จ้ะ
เดี๋ยว
กำลังอีเวน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยธุระนำเรื่องวงหมอลำเฮานี่ล่ะตีนเปิมอินคอนเสิร์ตนี่ล่ะ
พิมพ์เสีย โอ้ที่จัดอีกที่จ้ะ
อยากจะสิ้นเดือนนี่เด้เข้าบ้านนี่เด้
โอ้
อืมวางแผนเฮาต้องซ้อมเด้รอบนี้
จ้ะ
สิจูดเอาคือเหมือนบ่ได้ เห็นบ่
โอ้ยหาชุดสิใส่กับบ่มีฟ้อนกับฟ้อนบ่เป็นเนาะ
มันบัดนี้เดี๋ยวนี้เหลือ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 สามคณะดิ
โอ
คณะนั้นคณะหนึ่งล่มแล้ว
้
คณะใดคณะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหามันไง
เฮ้ยเขามาพอดีเลยบัดนี้
แล้วก็เพื่อนก็จอดจอดแท้
นั่น
เว้าเพื่อนห้าแดงดากว่า
นั่น เขามาแล้วบัด
ถ้าหน้าใดเพิ่นล่มจ้ะ
ห้าแดกดากเลย
ถ้าเจ้าบ่ย่างออกมานี่เว้าเจ้าเหย้า
สวัสดีครับกันเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับกินข้าวหรือยังกินข้าวยัง
เติบหมดเด้นี่
กินแล้วครับ
อืม
ข้าวจากดากรถ
ตัวเต็งตัวเต็งมาจะว่า อี พี เนาะจะว่า อี พี บัดนี้มาเจออีตีนเปิมอินก็เสือขึ้น
เพราะว่าอิหยังเพราะว่าอิหยังผมบอกเมื่อยขอพักผ่อน
อีพีเดียวเท่านั้น สามอันสามมัน
ไปสิบ่แม่นหยังดอกข้อยสิเมื่อบ้านยี่สิบเก้าสามสิบสิเมื่อบ้าน
เอา สิบ่อยู่หรือจ้ะ
โอ้ยล่มกะว่าล่มโลด
เทิงลมเทิงอยากเมื่อบ้านนั่นล่ะลมย้อนจากเมื่อบ้านนี่ล่ะว่าสิเมื่อบ้านไปเฮ็ดธุระเพราะว่าสิเซ็นโอนที่มันร้อยกว่าไร่
ป๊าดแม่งให้จะสองไลเนี่ย
หมอลำมันบ่ได้รวยเลยคือไปเซ็นเอาที่ดอก
บักฮามึงรวยมาล่ำหาเมียมึงหยัง
ปวดข้อเข่า
ไปแล้วค่ะ
จ้า
การใช้ข่อยเบิ่งอันนี้อยู่เด้ข่อยเบิ่งอันที่หมออยู่ขอนแก่นนี่เขาว่ามันมีอยู่แบบบ่ได้อันนั้นของเขาเนี่ยข่อยก็ข่อยข่อยอันนั้นกดอันนั้นไว้อยู่
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปตัวน่ะว่างงานหลาย จะอีหยังหนดขายแกล้งผู้นั้นแกล้ง
อ้าวยังไม่จบกันดิ
แกล้งผู้นี้แกล้งผู้นั้น
ค่าอีหยังวันละสองกล่องมึงกินคนเดียวกูไม่ได้ว่าดิอันนี้มึงเอาไปเฮ็ดผู้ใดเนี่ยผู้ใด
หมู
หมู่หยังหมู่แบบใด กูถามมึงดู
บาดลูกก็ตอบไปตรงๆ
บัดนี้การสิเป็นลูกจ้างกูนี่นะการมึงสิมาห้องเอาค่าค่าแรงเท่านั้นนี่
ได้ยินบ่บาด
หนึ่งแม่นว่าไอ้เจ้าเป็นพยาน ต้องไปแต่ตลาดต้องไปแจ้งกับเขาต้องมาจัดร้านแม่นบ่อันนี้มันจังสิใช่อันนี้บ่แม่นเจ้าของนี่เจ้าของเป็นคนมาจัดบัดเจ้าของไม่ใช่มีหยังมาขาจะเจ็บแขนจะตายมิตะเลยตะเลยตะเลยแล้วก็จะมาเอาค่าแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ เดี๋ยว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  หยุดก่อนหยุดก่อน จ่ายไปไหมขั้นต่ำที่ไปนำมานี่
บ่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 
เอาบ่
บ่แต่ให้ไปนำกันอำนวยความสะดวกให้กับ
เออ เอา
บุญดากแล้ว
ค่าแรงต้องจ่ายค่าแรงขั้นต่ำไปอยากได้ไหนไปได้ไปเบิดมันนี่เอาบ่
ไม่ไม่ไม่ มึงนั่งอยู่รถบ้านมึงค่าแรงขั้นต่ำมึงก็ไปเอาอยู่ขั้นต่ำพุ่น
เอาได้เลยไหมขั้นต่ำไหม
นั่นแหละมึงเอาอยู่กับรถบ้านเลย
เอาน้ำเจ้าอีกบันนี่ขั้นต่ำมันนี่
บ่กูบ่ให้
นั่นให้บ่ล่ะคอบ่ไปคือกันแล้ว
บ่ไปมึงเอาซ้ำนั่นล่ะเอามันซ้ำเขากินมื้อละสองกล่องนั่นล่ะ
แล้วมองเห็นเดี๋ยวลาออกพุ่น เห็นตัว ไม่ได้สะออนได้ล่ะ คนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แม่ซ้ำกูเงินเนี่ยที่ขายก๋วยเตี๋ยว
บ่ ลุย
คนที่ขายทุนละสร้างบาทดอก
ลุย
นี่อ้ายเราเสียนบริจาคซาเล้งให้ว่าแต่มึงไปขับไปขายน้ำหมอลำสู่งานผมไกลบ่
มีที่ไปทอดไปก็ขายไปน้อง
ขายถ้วยละเช้าใส่หมูกองโคก
เอา เอาตู้เอาหยังก็ขึ้นทางรถไปเลย
เครื่องที่ห้างตอนสี่เครื่องกันเลย
ลูกเดียวหมอก๋วยเตี๋ยว
กะว่าหมอลำลำอยู่นี่หกทุ่มเขาสิไปลำอันขอนแก่น
บาด
มึงก็เก็บแล้วมึงก็ไปขอนเขา
บ้านลูกก็เอาหมอนหมอนนะตักอันตั้งไว้ทั้งอันตั้งไว้อันบ่ยากเอามองมองเก็บหนาวตั้งไว้บ่งซูเปอร์ครับก็ได้หมอนะ
ตกใส่หัวมันนี่ อีนี่แล้วที่ไปขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ถ้วยละเก้าบาท
เดี๋ยวไปคุยกับแม่ภาพก่อนจ่ายค่าที่ร้อยห้าสิบขอร้อยห้าสิบพ่อ
พันห้า
ก๋วยเตี๋ยวก็ ยังเยอะ
ค่าที่พันห้าก๋วยเตี๋ยว
ที่มันหลายแท้
อีหลี เพราะหยัง
เพราะหยัง
น้องเราก็ขาย
ฮะ
น้องเราก็ขาย
ขายหยัง
ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายอยู่ใส่
นี่จักหน่อยเราก็มานำงาน
อีหลีติ
เออมาขายทับเพิ่นเพิ่นต้องกินค่าแรง
เจ้าขายมัน
ดูสิแม่สิบอก
มีโดนพันห้าติบันนี้
ลูกหาอันนั้นมาขาย
ขายหยัง
หาลูกอมยิ้มนี่มาหลอกขาย
เออนะคะเด็กน้อยเนี่ยเนาะ
ขายเด็กๆครับ
นี่เด็กอมมันน่ะเออหุบปากนั่นเป็นอย่างอมไว้ จะเป็นเห็ดดีดีได้อย่างดอก
เอาลูกศิษย์มาเสียบขายอะเธอ
ตื่น ตื่นตื่นมาไม่อย่างเนี้ยตื่นมา ว่าจะ
ข่อยขายลูกชิ้นมันพอดีข่อยแล้วข่อยบ่ได้เลี้ยงข่อยบ่ได้เมื่อยบ่หยังเอามานึ่งแล้วก็แล้วแม่นบ่บ่ซั่นข่อยมาเสียบเดียวก็เลี้ยงแล้วก็ทอดแม่นบ่ แม่ ขายตามสั่งอีสันดานเนี่ย หาเห่าใส่หัวข่อยบ่
มันก็ดีมันก็เฮ็ดเวียก
บอกไปคักแน่คักแน่เนี่ยโอ้ย
หือ
ศูนย์คักแท้
ขี้ขาอีห่าแดกดากมันนี่ ข่อยเมียข่อยบ่ได้นอนเอา
บ้าไปเลยนอนกองขอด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 อยู่
กูก็หัวแต่สิมาล้มมั้งนี่ล่ะ
พันพันเบิดขึ้น โอ้ยบ่เชื่อดอก
แต่ก่อน แต่ก่อนถามยายสามก็ได้
เมื่อคืนนี้เข้ามานอนอยู่
กูสิเป็นคนนอนแบบว่า ข่อยบ่ได้นอนทุเรศแบบนี้เด้ข่อยนอนกวนอยู่แต่ข่อยบ่ได้นอนว่าล้มใส่ล้มใส่หลับหันเด้ตะกี้เห็นบ่พอเฮามีเวลาพักผ่อนเต็มที่เห็นบ่บัดซุมื้อนี่เนี่ย พอตักฟองงองลงข่อยหลับข่อยโกรธโลดอยากอายคนที่ตายเนี่ย ก็ย้อนมึงเฮ็ดกู
เฮ็ดหยัง
นี่แหละมึงพากูมาขายอีหยังนี่
ตามขายอาหารก่อน
หม้อหุงข้าวกูก็ซื้อ
เออ
เอาเฮาเอาหม้อหุงข้าวน้อยบ่แม่แม่เอาหม้อหุงข้าวน้อยหุงเราก็เทออกหุงเราก็เทออกบ่ทันใจไปเลยซื้อหม้อหุงข้าวใหญ่เลยพะนะก็ไปซื้ออยู่สีเออบัดนี้ว่าเฮาให้ใส่ตำบักพริกกระเทียมหลาย
ไอ้เขาไปขายตีน้ำไอ้
คือเครื่องปั่น
เคยเบื่อเบื่อจะปวงอะไร
ซื้อแนวปั่นบักพริกให้ข่อยเดี๋ยวนี้เฮาก็ซื้อให้ซุอย่าง
เออ
จะมันจมดีดีถ้าจมอีกอย่างตื่นมาก็จมคักคักจมอีกอย่างดอก
จมบ่ โอ้จมซื้อ มาจมซื้อ เตะพร้อม
เอ้ยจะไปเก่งคักเนาะกับลูกนี่เนาะที่ที่คอนวอยนะเอ้ยกินหยังบ่เอาหยังบ่เอ้ยกูศูนย์แท้
ว้า
กูได้เขากินได้ซื้อยุติบัดนี้
ผู้ใดละบาด บาดบาดผู้ใด
เออให้ให้อยู่
ฮะ ให้บักใด
บาดผู้ใด
ห้าสิบบาทก็ให้บักหลายนึง
ผู้ใดบาด
ให้บักใด
ให้อยู่
ไม่กูกูขายเอา
เออขายเอา
ผู้ใดบาด
ให้ยุ้มยุ้มมาสั่นยุ้มยุ้มยุ้มมาสั่น
มีกูให้พระยี่เต็มนี่แหละเนี่ย
ไปหาบงปลายเขาเอ้ยสอนลูกมันนี่ไหมมึงหามึงอย่าหาไปโน่นนี่เด้อแต่ของเฮ็ดเฮ็ดเองมันนี่เอ้ย เขามาก็ไปใส่ไปใส่
เคลียร์กันก่อน
เกียงอีก
ต่อไปมึงสิลด
เรื่องนั้นจบแล้ว
มึงสิลดลงบ่เข่านะมือละมือละกองเฉพาะมึงผู้เดียวบ่มีเพื่อไปผู้อื่นผู้อื่นหมายถึงไผ
คนมากินก็ได้ได้ล่ะ
ผู้อื่นหมายถึงไผ
เมื่อก่อนเป็นว่าเขาเสียหลายให้เขาเขาจะไปกินก๋วยเตี๋ยวดอก
เออผู้อื่นหมายถึงไผ เขาเนี่ยเป็นผู้ใด
เขากิน
เขาเนี่ยเป็นผู้ใดมึงจึงสิยอมเสียสละ
เป็นหมู
ว่าว่าให้แม่ได้ยินว่าบาด
เอา
ว่าให้แม่กับพ่อ
หมูฮัก
หมู่ยังเกาะ
หมูฮัก
เดี๋ยวกูไปถามมันบัดนี้
ผู้สูญนั่นเนาะไปครับถูกแล้ว
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะตอบไปก่อนเดี๋ยวจะไปถามมันตอบไป พอแล้วพี่น้อง นี่นายบอย อ่า ที่ว่าอันไอ้บ้านมันสละเข่าให้ ก็เลยมาถามถามทั้งหมดเลยที่มาถามทั้งวีบัดนี้เป็นยังไงบ้าน
เป็นเพื่อนครับ
เป็นเพื่อนบ่ เออตรงกันโยกันคำตอบโอเคได้คำตอบแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ
ไปแล้วเป็นบ่
อืม อ่ะพี่น้องเข้าไปถามเดี๋ยวว่างัน คำตอบก็คือยังพี่น้องเห็นนั่นเด้อ กับน้องบาสกับน้องอ่า บอ
มื้อนี้บ่ขายของที่นอน เครียดอีหลีเลยมัน นอน
เอาพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีจ้า
คนของ